สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Xsursound
สาว โอ้โห
มาในแบบฉบับของปีใหม่กันอีกแล
ใช้
ว
ไวมากเลยอ่ะ
มีกวาง
แป๊บแป๊บ
อื
มีต้นคริสต์มาส
ม
มีซานตาคลอสด้วยค่ะ
เออ
แป๊บเดียวอะหมดปีอีกแล้วว่า
ใช่หมดปี
ปี 59 แล้วเข้าสู่ปี 60 กันอีก
60
ใช่
แล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเปิดประเดิมวันที่ต้องบอกว่าเมื่อกี้สวัสดีเฉยๆไม่ได้ ต้องพูดคำว่าสวัสดีปีใหม
อ๋อ ใช่ใช่
ถูกต้อง
่
เอาอีกทีได้ไหมคะ
อ่ะมีอีกทีได้ไหมห้าสี่สามสวัสดีปีใหม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
่ ค่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเมื่อปี59เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่าใช่
พูดสกไกลเลยผ่านมา2 วัน
เราจะรวบรวมความประทับใจในเทปต่างๆของ
ใช่
ค่ะ
เรา
ซึ่งความประทับใจนี้ไม่ผ่านคณะกรรมการใดๆ ไม่ผ่านจิตสำนึกใดๆทั้งสิ้นเป็นผ่าน
ใช่
ใช่
เฉพาะเราสามคนอย่างเดียว
พวกเราล้วนๆเลย
แบบไม่มีแบบแผนไม่มีอะไร
กรุณาอย่าเอา
พอนึกถึงหัวข้อนี้ คันนี้คันนี้คันนี้ขึ้นมาเลย
ใช
ใช่
นะ
่
คือทุกอย่างมันออกมาจากจิตใต้สำนึกของพวกเราล้วน
ใช่ออกมาจากแววตาและสมองของเราที่ได้จดจำปี
สมองเหรอ ใช้คำว่าสมองเหรอ
ใช่
ๆ เป็นความประทับใจที่อยู่ในห้วง ซีเรบัมของเรา
ห่วง
ใช่ใช่
โอเค
ในเซลล์หยักรอยเล็กๆของพวกเราแต่อันนี้
นั่นแหละค่ะ
อันนี้เขาก็มาสวัสดีปีใหม่เหมือนกัน
ต้องไปดูก่อน ใช่เขาก็ประมวลความสุขตลอดเวลาที่เขาผ่านมา1ปีเหมือนกันกับช่วงของเอาพายโซซ i ตี้ไปชมสิคะว่า1ปีที่ผ่านมาอะไรเด็ดๆกันบ้างจากเอาพายค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับกลับพบกับ Sound Society by Alpine นะครับในวันปีใหม่วันนี้นะครับหลายๆคนกำลังเดินทางท่องเที่ยวนะครับเต็มไปด้วยความสุขนะครับของครอบครัวและก็ชีวิตของเราเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ Alpine เช่นกันครับในปีที่ผ่านมานะครับปี 2016 Alpine เรามีเรื่องราวมากมายมีเทคโนโลยีมีสินค้าใหม่ๆเข้ามามากมายเพื่อให้นักเล่นเครื่องเสียงนะครับได้เล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเอาภาพเหล่านั้นนะครับมาประมวลว่าในปีที่ผ่านมานะครับ Alpine มีสินค้าอะไรเด็ดๆบ้างครับผม มาเริ่มต้นกันเลยนะครับกับจอขนาดใหญ่แบบ 9 นิ้ว X009 ครับเป็นครั้งแรกครับที่ Alpine ออกแบบเครื่องเสียงให้มีจอขนาดใหญ่แบบพิเศษพร้อมกับชุด kit หน้ากากด้วยคอนเซปต์ของ Alpine Style ครับเราเริ่มต้นกันด้วย Alphard Vellfire ใหม่นะครับมี Harrier แล้วก็มี Toyota Revo ครับและพิเศษครับที่เราเปิดตัวไปเมื่อของ Motor Show นะครับก็คือชุด kit ติดตั้งทั้งเซตของ Alphard และ Vellfire ใหม่ที่ประกอบไปด้วยจอขนาดใหญ่ 9 นิ้วนะครับมีจอ TV เพดานครับที่มีระบบ Plasma Cluster ครับผม และก็มีชุดกล้องนะครับที่มีถึง 2 รูปแบบคือกล้องรอบคันนะครับที่เป็นแบบ 360 องศาที่จะสามารถเปลี่ยนมุมมองได้หลากหลายมุมมองมากๆ หรือเป็นชุดกล้องข้าง และกล้องหลังครับที่ทำให้เราสามารถถอยจอดได้อย่างสะดวกสบายครับ รุ่นต่อไปนะครับเป็นจอภาพขนาดใหญ่ที่รองลงมาก็คือเป็นขนาดใหญ่พิเศษแบบ 8 นิ้วเช่นกันครับ X008EU ที่มาพร้อมชุดคิดหน้ากากที่สามารถติดตั้งได้กับรถที่หลากหลายรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เริ่มต้นที่เรื่องของ Fortuner ก่อนเลยครับเป็นทั้งโฉมเก่าและโฉมใหม่นะครับผมมี Alphard Vellfire ครับโฉมก่อนหรือโฉมปัจจุบันก็ได้มี Toyota Camry ที่เป็นโฉมก่อนนะครับถ้าเป็นค่ายของ Isuzu ก็จะมี Mu X และก็มี D-Max นะครับมี Chevrolet นะครับที่เป็น Colorado และก็ Trailblazer ที่สามารถติดตั้งนะครับพร้อมชุดคิดหน้ากากลงไปได้อย่างสวยงามหรูหรายิ่งกว่าจอปกติที่มีแค่ 7 นิ้วเท่านั้นเองครับผมมาดูส่วนของฟังก์ชันที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนบ้างนะครับผมปีนี้ iPhone 7 ออกมาแล้วนะครับผมก็เรามีการเอามาเชื่อมต่อกับเครื่องเสียง Alpine ในหลายๆรุ่นนะครับรวมไปถึงการรีวิวครับผมวิธีการใช้สมาร์ทโฟนเข้ากับเครื่องเสียงของ Alpine รุ่นต่างๆที่รองรับเรื่องของการเล่นเพลงออนไลน์อย่าง JOOX นะครับเราสามารถทำอย่างไรให้เสียงออกมาโดยการเล่นผ่านจากตัว iPhone นะครับหรือเป็น Apple Music นะครับผม YouTube ในการเอาโหลดลงมาและสามารถเล่นเพลงได้นะครับหรือการใช้กับ Google Map นะครับที่ว่าเป็นการผสานความสามารถในการใช้งานระหว่างสมาร์ทโฟนกับตัวเครื่องเสียงนะครับสุดท้ายเรื่องของการเล่นของ Hi-Res Audio ครับที่บางรุ่นของ Alpine ไม่รองรับแต่เราสามารถเอา iPhone นั้นมาเล่นผ่านแล้วให้คุณภาพเสียงทั้งหมดนะครับวิ่งเข้าสู่ Alpine แล้วส่งออกไปอยู่ระบบเสียงที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมมากๆครับและแน่นอนนะครับผมในปี 2017 นะครับ Alpine เราจะมีสินค้าใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ มาแน่นอนครับผมทุกคนต้องห้ามพลาดเลยครับ สามารถติดตามได้ถึง 3 ช่องทางนะครับ ก็คือ On Air สดครับ Xsursound ครับผม หรือ 2 ครับ ทาง Facebook ของเราครับ พิมพ์ Alpine Society ครับ จะมีเรื่องราวต่างๆ เข้าไปรวมถึงโปรโมชั่นนะครับ และช่องทางที่ 3 ครับ ก็คือ YouTube ครับ พิมพ์คำว่า Alpine Channel ครับ จะเห็นเรื่องของเทคโนโลยีฟังก์ชันและรีวิวต่างๆ ที่สามารถทำตามได้อย่างแน่นอนครับผมและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
โห
โอ้โห1 ปีที่ผ่านมานี่อาพายเขาก็อัดแน่นไปด้วยสาระแล้วก็ gadget โอ้โหของเขิงของเขา
ย เยอะเหมือนกันนะ ใช่มีสาระมาให้รายการเราเยอะแยะเลย
ก็ลองคิดดูดีว่าเดือนหนึ่งมีสี่
อืม
นวัตกรรมเยอะมาก
เทปใช่ เดือนหนึ่งมีสี่เทปปีเดือนหนึ่งมีสี่เทปปีหนึ่งมี12เดือนเอาไปคูณ
อืม
สี่คูณไปสิ
ซิคูณคูณซิคูณคูณคูณห้าสี่สามคูณคูณคูณเร็วน้องอบเก่งที่สุดคูณคูณเป็นเท่าไหร่
4คูณ 12
4 1 4 4 2 8 4 1 4
สี่สี่สิบสองคูณ คูณ
48
48ค่ะ ใช่ไห
40 40 41 2 42 42 48
ได้
สรุปแล้วเป็นเท่าไหร่
48 เทป
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่ารายการเราเรียวตลอดนะคะ ไม่มีสคริปต์
อันนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเปิดประเดิมเริ่มต้นเบรกกันด้วยรถที่พวกเรา
ประทับ
ประทับใจ
ประทับใจ
ใจ ของแต่ละคน
ใช่ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องเราเริ่มต้นจาก
ถูก คุกกี้ดีกว่า
ของคุกกี้ชอบคันไหนที่สุด
คุกกี้ เทปแรกที่ตราตรึงใจ
อืม
เทปแรกเลยเหรอหลายนาน
อืม
ไม่
มาก
นานไม่นานเท่าไหร่รถข
เทปแรกของปีที่แล้ว
องพี่จูน
พี่จูน CK Audio
ถูกต้อง CK Audio ค่ะ เป็นรถHonda
เพราะ Accord
Accord
ทำไมถึงชอบ
เขาดูซิ่งซิ่งเขาดู VIP คือมันคือจัดเต็มแล้วก็สถานที่ที่เราถ่าย มุมมอง insert ทุกอย่างมันดูลงตัว
คืออันนี้ชมทีมงาน อันนี้คือชมทีม
คือมันดีอ่ะเข้าใจปะ
คือเรื่องเป็นคัน
รถสวยด้วยพี่คือรถสวยมาก
คือเขาแต่งเหมือนไม่เยอะแต่เยอะ
เออ
เยอะเลยแหละ
แต่ลงตัว
แต่ลงตัวแล้วดูดีสีดำเท่แบบ
สีดำเตี้ยไปดูกันเผื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้ว่าคันนี้ทำไมถึงเป็นคันที่คุกกี้ประทับใจไปชมค่ะ
โอ้ ไม่ออก ชอบจริงๆจากใจ
มาเจอกับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ
ค่ะกับคันนี้เลยแล้วก็พี่
พี่จู
สวัสดีคร
กุจีค่ะ
น
ับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
คุณ
ับ
ะ
ไหม
คุณสิ
ไม่คุ้นเท่าไหร่หรอก
คุณผู้ชมค่ะสืบเนื่องจาก
พี่จูน
เมื่องานที่ผ่านมาค่ะกับ International VIP ค่ะ
ถูกต้อง
Contest 2016
อ่า
นี่ ในเมื่อแบบว่าเราไปงานนั้นมาแล้วเราก็ต้องหยิบแชมป์มา
ถูกต้อง ของงานนั้นมาจัด
ถูกพี่เขามงลงแล้วเราก็ห
ต้อง
หยิบมงจากเขามาใส่หัวเรา
ยิบมงมา
โอ้โห เห็นไหมล่ะบอกแล้วแค่เขาขับเข้ามาก็เท่แล้วไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วอ่ะคือมันลงตัว
สวยจริงๆด้วยอ่ะ อืม
fitment ทุกอย่าง โอ้ย
เออเอาเป็นว่าลงตัวเนาะ
ขอ sound ก็ดีโอ้
ยอม
ไหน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 ดูดิของ
ดีมากพี่จูนชอบ
พี่แป้งของพี่แป้งจะเด็ดกว่าของพี่คุกกี้หรือเปล่า
ของพี่แป้งคันนี้เป็นคืออาจจะไม่เด็ดสู้คุกกี้ไม่ได้แล้วก็อาจจะสู้ของคนอื่นไม่ได้เลย
คันไหน อ๋อ แต่พี่แป้งประทับใจ
ทำไม
แต่ประทับใจที่สุดเพราะว่าเหมือนได้รถใหม่ค่ะคุณรถตาม
เรื่อง อ๋อ ของตัวเองนี่เอง
เลือกคันตัวเองก็ได้เหรอ
เดี๋ยวคือของ
เออก็เป็นรถที่ประทับใจไง
คนอื่นเนี่ยเอาอันนี้เขาบอกว่าเป็นที่เราประทับใจ
อืม
ของคนอื่นเนี่ยเราได้แต่ดูไงแต่อันนี้ฉันได้ไงเข้าใจปะคือฉันได้
เออ
ได้มาครอบครอง
ใหม่
อืม
ถูกต้องไปดูคุณบิทเทิลค่ะจากฝีมือของ Rocket Sound ที่เนรมิต Before After ให้ปะแป้งคันนี้ประทับใจสุดไปชมค่ะ
อ่า ไปดูเลย
เรียกว่าเปลี่ยนจากซากศพเป็น
คุณเต่าเป็นนิวคุณเต่า
เป็นไงล่ะ แขกรับเชิญ
เนี่ยเหรอที่บอกว่ารถของแขกรับเชิญคน
แขกรับเชิญที่
แขกรับเชิญที่
สวย
สวยมา
สวยมากใช่
ก
คือรถอะสวย ตอนเนี้ยสภาพมันสวยมาก
แขกรับเชิญ
แต่แขกรับเชิญไม่น่าใช่ปะวะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วนี่ก็คือสาวรับเชิญของเราในวันนี้นั่นก็คือคุณบิทเทิลของปะแป้งเอง
ครับก็ผมได้รับโจทย์จากคุณแป้งนะครับ ว่าจะนำรถโฟล์คคันนี้มาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ทำภายในใหม่ พอได้เห็นรถคันนี้ครั้งแรกนะครับ เข้าไปดูภายในเนี่ยก็ปรากฏว่า ภายในก็ค่อนข้างโทรมมากนะครับ ก็คือเหมือนใช้งานมายาวนานนะครับ แล้วก็ประกอบกับรถ ที่เป็นรถโฟล์ครถยุโรปนะครับ บ้านเราจะค่อนข้างร้อนนะครับไอสิ่งที่เจอปัญหาก็คือหน้าปัดเนี่ยจะเหนียวไปหมดเลยนะครับ ก็คือสีที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะเหนียว
ถ้าให้บอกว่ารถคันนี้สภาพครั้งแรกอย่าเรียกว่ารถเลยเนาะเรียกว่าเป็น ถังขยะใบหนึ่ง <laughs> ที่โดนแบบพี่ปะแป้งเปื้อนของเรา
ก็น่าจะเป็นตรง คอนโซลข้างหน้า มันเหนียวมากเลยเวลานั่งรถไปไหนแล้วมือหนูไปโดนก็ อี หนูรับไม่ได้อะ
และนี่คืออีกหนึ่งผลงานที่ Rocket Sound Design ตาม character ของลูกค้าแต่ละคนครับ
โอ้โห ก็เปลี่ยนคุณบิทเทิลให้เป็นแบบ
คุณนิวบิทเทิล
คุณนิวบิทเทิลแบบสวยงามสง่างาม
ทุกวันนี้ก็ยัง ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ยังสวยอยู่นะ
เป็นร็อกเก็ตสาวทำให้เนาะ
Rocket Sound ไฟเฟยก็ยัง
ก็ต้องใช้อย่าง
ไฟ
นี่
ทะนุถนอม
เฟยดูดีงดงาม
ใช่ทำมาก็แบบครึ่งปีแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งหาที่ปิดไฟเจอ
จริงเหรอ
โทรไปถามไหม
เปิดงานซาวโชว์ตลอดเลย
มาถึงคันของน้องนกยูงบ้างสิ
โทรไปหาเฮีย เฮียคะเดี๋ยวสิเฮียคะไฟปิดตรงไหนเฮียบอกว่าใต้พวงมาลัยจะกดติ๊กเดียวมันปิดเลยโอ้
ฮะ อ๋อที่ผ่านมาเปิดมาตลอด
เปิดโชว์ตลอดคิดว่ามันเปิด open grand opening
ดูก็ออกงานอีเวนต์ตลอด
เออออก
โชว์ตลอด
มาถึงคันที่นกยูงประทับใจบ้างนะคะคุณผู้ชม
ยังไง
เป็น VIP
ถามจริงๆว่าเวลากว่าจะพูดได้เนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
ก็ลากยาวมาตั้งแต่เท้าไม่
ทำไม ทำไมมันดูแบบ
ช่วงนี้หนูเวอร์หนูตื่นเต้นมากเลยหนูอยากบอกมากเพราะว่าคันนี้หนูชอบมากจริงๆ
กว่าจะออกกว่าจะออกมาแต่ละคำ จะ
เออจริงๆ
ชอบจริงๆ
อ่ะคันไหนคันไหน
VIP ของพี่บอลทำจากร้าน 5.1 Car
โอ้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
Studio
คันแดงใช่ไหมใช่ไหมคันสีแดง
มัน ใช่มันไฮโซ
อย่าไปบอกมันสิ
สีแดงสีแดงมันเป็นแบบ
มันเป็นยังไง
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ว่า อะไรนะ
แอคคอร์ด
ใช่ Accord ที่ดังๆไงใน YouTube อ่ะ
เจ้าพ่อ2 ล้านวิวของเราเมื่อ system แรก
ตอนนี้ไม่น่าจะแตะ3แล้วมั้งดี
ใช่
ใช่
ไม่ดีเนาะ
เพราะว่า 200 2 200
อืม 2 ล้าน
2 ล้านก็พอไม่ใช่เรียนนะไม่ใช่เรียนนะ
2 ล้าน
2 ล้านเนี่ยตั้งแต่เมื่อต้นปี
อืม ใช่
ปลายปีที่แล้วเนาะ2 ล้านอัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี้น่าจะ3 ล้านแล้ว แต่
viewer
น่าจะถึง
ว่า
เขาสูงมากแล้วก็แบบมีฝรั่งกดแชร์กดแบบ
แล้ว
add เพื่อนให้มาดูหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะมากเลยนะ
ใช่ แต่ว่าคันเนี้ยที่น้องอบชอบเนี่ยเขา re system ใหม่
อืม
แต่งใหม่ก็ยังสวยและน่าประทับใจเหมือนเดิม
ใช่ไม่ผิดหวังเลยค่ะไปดูกันดีกว่า
ไปดูค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์
Came up and I don't know where I go tomorrow. Bitch, I came up and I don't know what's gonna come tomorrow. Yeah.
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับสาวรับเชิญเรียบร้อยแล้ว คุณบานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ปกติแล้วสาวรับเชิญของเราก็จะเป็นร้านติดตั้งเครื่องเสียง ร้านค้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมากับ user แต่วันนี้เป็น user มาเองพารถเองมาเลย
ถูกต้อง
ใช่
พี่ขาดอย่างเดียวคือพี่ไม่ได้เปิดร้านนะหนูว่า
หนูว่าอีกแป๊บหนึ่งอาจจะเปิดร้านก็ได้เพราะว่าสนิทกับทุกร้านแล้วตอนนี้
<laughs>
เรียกว่าซีกับทุกร้านเลยที่แต่งรถ
โอ้โห
โอ
คุ้มค่าจริงๆนะคือแบ้บ คืองานเขาเป็น VIP จ๋าแบบ
ใช่แล้วดูแบบ
ดูดีแบบ
step ต่าง
อืม
อืม
นะ step
ไม่ได้ VIP แบบว่า low อะ VIP เอ้ย VIP แบบว่า high อ่ะ
เอ
สวยๆหรูๆอ่ะ
อ
จะบอกว่าตัวเอง
เออ
เหมาะ
ไฮ
จะบอกว่า
ใช่
บอกว่าตัว
เหมาะ
เหมาะ
เอง
ก็เลยชอบ
ตัวเท่านี้ high ด้วยเหรอ
ใช่
high heel ไงตอนนี้ใส่
<laughs>
high heel อยู่
ใส่ high heel อยู่ไง
รองเท้าสัดชนต่อมากประมาณนี้
แหม่ น่าจะใส่ส้นแค่นี้จ้า
สุกี้
เอาเป็นว่านี่แค่ความสนุกเบรกแรกเท่านั้นค่ะ ที่เราประมวลมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าเบรกหน้ารถคันไหนจะติดความประทับใจของพวกเราอีกสักครู่เดียวค่ะ
อ่ะ